สำหรับอาหารวันนี้เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่ามีผู้ใจบุญมา บริจาคให้เด็กๆได้รับประทาน คุณครูแจ้งแล้วนะคะ พี่ที่มาติดแผงโซล่าเซลล์เนี่ยแหละค่ะเขามา ทำอาหารทำก๋วยเตี๋ยวให้เด็กๆได้ทานนะคะ ขอบคุณค่ะก่อน
ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับพบกันวันนี้ครับวันที่ 15 กันยายน 2563 ครับวันนี้ทางช่องของเราครับมีโอกาสหยิบเรื่องราวดีๆเรื่องราวที่สร้างสรรค์เรื่องราวที่ต้องบอกต่อครับ วันนี้ที่นี่ครับโรงเรียนราษฎร์พัฒนาตำบลพระแก้วอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับมีโอกาสต้อนรับทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์ครับ ที่เดินทางมาจากอำเภอขามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมาครับวันนี้ทางทีมงานเป็นเจ้าภาพเป็นผู้ใหญ่ใจดีครับมาร่วมทำบุญและก็บริจาคชุดโซล่าเซลล์หรือว่าชุด
แค่เห็นแผงมาก็รู้ว่าได้แล้ว
submerse ระบบน้ำโซล่าเซลล์นะครับเพราะว่าเห็นว่าโรงเรียนนี้ หมดค่าใช้จ่ายในเรื่องราวของค่าไฟฟ้ามากมายทีเดียวครับบางทีบางครั้งอาจจะช่วยลดค่าใช้จ่าย ไฟฟ้านะครับอย่างน้อยก็สักครึ่งหนึ่งครับสัก 50% นะครับก็ถือว่ามาร่วมทำบุญด้วยแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆครับที่สร้างสรรค์ก็คือวันนี้ทางทีมงานแม่บ้านอำนาจโซล่าเซลล์ครับยังอยากจะร่วมเลี้ยงอาหารกลางวันนะครับโดยการทำก๋วยเตี๋ยว รสชาติอร่อยมากทีเดียวครับเดี๋ยวพาทุกท่านครับไปดูบรรยากาศกันครับว่าบรรยากาศการเลี้ยงอาหารกลางวันแล้วก็บรรยากาศกิจกรรมต่างๆจะเป็นอย่างไรครับไปดูครับ พาชมบรรยากาศกันครับ ลูกนายลูกนายสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับอร่อยไหมอร่อยเนาะเอาอีกได้นะลูกทั้งหมดไปเอาอีกนะอร่อยเนาะ
ไม่อิ่มเติมใหม่ได้ครับ
<laughs> ทางด้านนี้ มีทั้งมาม่ามีทั้งก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วแต่ว่าเด็กจะชอบแบบไหนอย่างไร นี่ครับ เด็กเขามีความสุขนะครับมีรอยยิ้มด้วย
อร่อยไหมลูก อร่อยนะ
ก็ดีใจที่ มีรอยยิ้มทั้งผู้อำนวยการนะครับคุณครูแล้วก็เด็กๆนะครับวันนี้ผมก็มีความสุขไปด้วยนะครับที่อย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ เป็นสะพานบุญนะครับในการที่จะนำสิ่งดีๆเหล่านี้ให้เกิดขึ้นกับโรงเรียนที่นี่
เขาว่าล้างจานคือล้างถ้วย เออล้างถ้วย <laughs> เออนี่เอาให้สะอาดลูก อุ้ย
ได้ตีไปโรงเรียน
ตีไปโรงเรียน บรรยากาศเด็กๆมีความสุขครับ อร่อยไหมลูก โอ้นี่เกลี้ยงเลย หิวหรือว่าอะไรไงไปเติมได้นะ เติมกี่รอบแล้ว3 รอบแล้วโอ้โห อิ่มหรือยัง อิ่มแล้ว เอ้า กินท่านบ่นี่คือยังบ่กินอันนี้คือยังบ่กินนี่
เราติดแล้วเด้อเราไม่เกี่ยวเด้อ
โอ้ยปอไหนอันนี้ปอไหนป.2ครับก็เป็นทีมงานคุณภาพอีกทีมงานหนึ่งนะครับทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์ครับทำด้วยใจอันบริสุทธิ์ไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นครับชื่อเสียงหรือเงินทอง อย่าพูดถึงครับวันนี้มาทำบุญด้วยใจอันบริสุทธิ์จริงๆนะครับก็ต้องขอบคุณคุณครูประกรณ์บัวแย้มครับผู้ประสานงานและก็คุณครู Piroat Sanphun นะครับในฐานะผู้ประสานงานทั้ง2ช่องนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ เห็นรอยยิ้มนักเรียนลูกๆของเรามีความสุขทางทีมงานเจ้าภาพอำนาจโซลาร์เซลล์พร้อมด้วยผู้ประสานงานและก็ท่านผู้บริหาร คณะครูที่เคารพทุกท่านนะครับและก็ที่สำคัญครับรอยยิ้มเสียงหัวเราะของลูกของเรามีความหมายทีเดียวนะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณและสวัสดีครับ